สวัสดีจ้า วันนี้นะคะกลับมาพบกับครัวคุณซันโห มีกล่องกระอาบ วันนี้จะทำอะไรดีนะ วัตถุดิบมีก็ไม่เยอะแต่เรามีชีสนะ แล้วเราก็เลยจะทำเมนูมันฝรั่งอบชีสนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่าว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ อย่างแรกเนาะเราก็ต้องเอามันฝรั่งไปล้างก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วหูชุ่มเลย แล้วเราก็เอามาห่อนะจ๊ะเด็กๆ ห่อไปเลยจ้า ห่อห่อห่อแล้วก็ห่อห่อห่อนะจ๊ะ นี่ โคตรสวยเลยอ่ะ ปุ๊บ แล้วเราก็มาเข้าที่หม้ออบลมร้อนนะจ๊ะ ใช้เวลา 180 องศา ใช้เวลา 15 นาทีนะคะ แล้วเราก็ค่อยพลิกด้าน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ นี่จ้า ระหว่างการรอมันอบเราเราก็มาซอยนะคะ มาซอยนะคะ มาซอยชีสนะคะ แต่สูตรของพี่ซันขอนิดนึงนะคะ คือเราก็ต้องใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อความนัวนะจ๊ะ เพื่อความนัวนะบอกก่อน เพราะว่ามันฝรั่งกับชีสบางทีมันก็จืดอย่างเดียวนะ เราก็ต้องใส่เกลือลงไปนิดนึง ไปเปิดดูเลยดีกว่า มาแล้วจ้า โอ้โห งดงามอลังแท้ ขออนุญาตกลับนิดนึงนะคะ เราจะได้หั่นให้ทุกคนดูว่าจะรอดไหมจ๊ะ จะรอดไหมจ๊ะ จะหมูหรือจะจ่าจะรอดไหมจ๊ะ โอ้ยมีความนิ่มอยู่นะ มีความนิ่มอยู่นะ เห็นไฟไหม เห็น โอ้โห เห็นควันขึ้นไหม ขอหั่นอีกนิดนึงดีกว่า เราจะได้แกะง่ายๆ เพื่อความสวยงาม ว้าว โอ้โห พี่ควันขึ้นสักขนาดนี้แล้วนะ ขออนุญาตใช้มือวางจุดนะคะ ว้าว สวยงาม แต่ก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ต้องบิดมันลงมานิดนึงนะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนที่ทำทานที่บ้านต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ เนื่องจากมันร้อนมาก เราใช้ไฟตั้ง 180 องศากว่าจะถึงก็ใช้เวลานานมากๆพอสมควรเนาะ วันนี้นะคะ ช้อนทองออกโรนไม่ได้ ใช้ส้อมนะคะ เราก็ใช้ส้อมยีมเข้าไปก่อนเนาะ ยีมเข้าไป ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยมันจะไม่สวยเดี๋ยวมันจะไม่น่ากิน ไม่ต้องกลัวจ้า เพราะว่าสุดท้ายเราวัดผลกันที่สุดท้ายจ้า นี่โอ้โห ก็มีความเละนิดนึงนะ มีความแบบว่าโสนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เราก็ไม่ใช่มืออาชีพเนาะเราก็ทำได้เท่าที่เราทำอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็จัดหลุมให้มันก่อนจัดหลุมให้มันก่อน โอ้ร้อนเหมือนกันเนี่ยจัดหลุมเสร็จ แล้วก็โปะพี่ชีสลงไปนะคะโปะพี่ชีสลงไปนะ กดนิดนึงเพราะเราทำไมเราหั่นไว้เยอะเราใส่แบบจุๆไปเลย อันนี้คือใครจะทำทานที่บ้านก็ได้นะคะบอกเลยว่าง่ายมากแค่มี มันฝรั่งแล้วก็มีชีสแล้วก็มีไมโครเวฟ หม้ออบลมร้อนนี่ทำได้หมดเลยนะคะโอเคหน้าตาก็จะเละๆประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปอบต่อนะคะอีกประมาณสัก5นาทีก็ได้แต่ถ้าใครชอบนิ่มๆก็ประมาณ7นาทีนะคะโดยใช้ นี่ไงจ้าหน้าตาของพี่มันฝรั่งอบชีสเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยดีกว่าเนาะ สวยงามจ้าสีได้อยู่จ้าเราก็มาโรยนะจ๊ะตกแต่งหน้านิดนึง ว้าวหู เดี๋ยวเราก็ไปกินกันเลยดีกว่านะคะยังไงถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะวิธีทำอาหารง่ายๆนะคะมีวัตถุดิบอยู่แค่2อย่างเองเนาะก็คือมีมันฝรั่งนะคะกับชีสนะคะใครๆอยากทำก็เอาไปลองทำดูได้นะคะบอกเลยว่าไม่ยากเพราะพี่ซันทำอาหารไม่ค่อยเก่งก็ยังทำได้หน้าตาขนาดนี้เลยวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย